สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมชาญ AP Techlife เองนะครับวันนี้นะครับก็มีคลิป ที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ Huawei นะครับแล้วก็นำเครื่องไปลง GMS นั่นเองนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับเรื่องการใช้แอปเป๋าตังนะครับในการสแกนร้านค้าต่างๆ ในการจ่ายเงินนะครับวันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆนะครับที่จะมาแก้ไขในส่วนของ จุดนี้นะครับว่าทำไมถึงสแกนไม่ได้นะครับเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเรามาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับนะครับ นี่คือแอปเป๋าตังนะครับที่ทุกคนใช้กันประจำเลยนะครับลองเข้าไปดูนะครับอันนี้ผมก็ทำการ set up แอปเรียบร้อยนะครับเพื่อทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเราเข้ามาสู่หน้าจอของ ตัวแอปแล้วนะครับ กดเข้ามานะครับนี่มีเงินอยู่นะครับ421 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการสแกนกันดูนะครับผมก็มี QR code นะครับของร้านที่ผม search มาในเน็ตนะครับอันนี้นะครับ โอเคเรามากดจ่ายกันดูนะครับพอเราทำการสแกนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูนะครับมันก็จะนิ่งๆอย่างนี้นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ หลายคนก็จะ เซ็งกันไปตามๆกันนะครับ GMS ใช้ได้นะครับแต่สแกนไม่ได้นะครับเราจะทำยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเราต้องลงตัว service ทับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดกันดีกว่านะครับ ตัว service นะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าที่เบราว์เซอร์ของตัวโทรศัพท์นะครับเสร็จแล้วก็ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ bit นะครับ bit นะครับ .ly นะครับ slash นะครับ gps นะครับก็คือ Google Play Service นั่นเองนะครับ21 24 56อย่างนี้นะครับ212456ครับ enter ไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ Google Drive นะครับกดดาวน์โหลดด้านบนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับมันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ผมโหลดให้ดูดีกว่านะครับกดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ของ ดาวน์โหลดเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับเราดูนะครับมันโหลดอยู่นะครับ ไฟล์นี้ความจุประมาณ127 เมกนะครับ โอเคครับดาวน์โหลดสมบูรณ์นะครับลองกดเข้าไปดูเลยนะครับมันก็ทำการติดตั้งเลยนะครับนี้ก็ได้นะครับ กดติดตั้งต่อไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรครับแค่เอาตัวนี้ไปลงทับนะครับตอนนี้ถ้าเครื่องเราปกติดีนะครับสมบูรณ์นะครับไม่มี error หรือแจ้งเตือนอะไรนะครับเราก็ใช้งานแบบนี้ได้นะครับลงทับไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวตัวแอปของเป๋าตังมันก็จะมาใช้ service ตัวนี้นะครับซึ่งก็สามารถที่จะสแกนได้นั่นเองนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เราลองเคลียร์ทุกอย่างก่อน เข้าแอปใหม่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันดูอีกทีนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูดีกว่านะครับหลังจากที่เราแก้ไขลงไปแล้วนะครับเรามาเข้าแอปเป๋าตังกันดูนะครับ อันนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ โอเคเข้าระบบเรียบร้อย นะครับ โอเคครับพร้อมใช้งานนะครับเรามาลองสแกนกันดูนะครับ QR code นะครับผมก็ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้นะครับค้นมานี่นะครับของจริงเลยนะครับเรามาสแกนกันดูนะครับว่าได้หรือไม่นะครับ นะครับเข้ามาแล้วนะครับนี่นะครับก็จะบอกให้ใส่จำนวนเงินนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ อันนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น ของร้านที่แอปเป๋าตังมันก็จะขึ้นจำนวนเงินอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้คือสแกนผ่านนะครับถือว่าสแกน QR code ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองนำใช้ดูนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับง่ายๆเลยใช่ไหมครับสามารถนำไปใช้ได้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ไฟล์ที่ดัดแปลงนำมาแก้ไขนะครับแล้วเอาไปลงนะครับอันนี้ก็คือคนที่ลงไฟล์ปกตินะครับก็สามารถแก้ไขด้วยวิธีนี้ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ